สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อิงพาพวกเรานะคะ มายิงปืนกันที่สนามสุวิทย์แม่นแย้มค่ะที่จังหวัดเชียงรายนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นลูกสาวนะคะ ใหญ่แบบนี้แต่จริงๆ มีอานุภาพไม่ได้ร้ายแรงนะคะ เราใช้ลูกกระสุนอันนี้ค่ะจุดสองสอง แอล อาร์ นะคะ ที่ย่อมาจาก Long Rifle นะคะ ปืนอันนี้เนี่ยชื่อว่า จี เอส จี ห้าสองสอง นะคะ Made in Germany นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายค่ะ อานุภาพไม่ร้ายแรงนะคะ ผู้หญิงแล้วก็เด็กนะคะ สามารถเอามาใช้ยิงเพื่อสันทนาการได้เลยค่ะ กีฬายิงปืนนะคะ เหมาะสำหรับเทรดเดอร์อย่างเรามากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้ความรอบคอบแล้วก็ความแม่นยำใช้สติมากๆในการยิงนะคะ การใช้ปืนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพลาดไปแค่แบบวินาทีเดียวไม่ได้คิดถึงคนรอบข้างหรือว่าไม่ได้คิดถึงความปลอดภัยพลาดไปแค่อย่างเดียวนะคะ เป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลยค่ะ และหนึ่งลูกที่เรายิงไปก็เหมือนโอกาสหนึ่งครั้งนะคะ ในการที่จะทำกำไรหรือว่าในการที่จะยิงเพื่อที่จะสกัดคู่ต่อสู้ค่ะ